หัวใจรั่วระยะสุดท้ายเตรียมผ่าตัดแฟนๆแห่ให้กำลังใจต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงนักร้องหนุ่มชื่อดังฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์วัย สามสิบเจ็ด ปีซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันมากมายเลยทีเดียวและนอกจากเขาจะโลดแล่นอยู่ในวงการแล้วฟิล์มก็ยังเป็นนักการเมืองอีกด้วยปัจจุบันเป็นรองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยอดีตสมาชิกและอดีตรองโฆษกพรรคเพื่อไทยซึ่งฟิล์มเคยถูกวางตัวให้เป็นนักร้องในวงบอยแบนด์ชื่อ G-Boys สังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy ร่วมกับเป๊กผลิตโชคและแบงค์พิสิทธิ์มีผลงานถึงสองเพลงด้วยกันคือเพลงยิ้มยิ้มและเพลงไม่รู้จะเลือกใครโดยได้ออกมิวสิกวิดีโอเพลงเปิดตัวคือเพลงยิ้มยิ้มแต่ไม่ได้โปรโมทมากนักจึงไม่ค่อยเป็นที่รู้จักภายหลังจึงย้ายมาเป็นนักร้องเดี่ยวในสังกัดบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนจากนั้นก็โด่งดังและเป็นที่รู้จักมากขึ้นกลายเป็นหนุ่มฮอตเลยทีเดียวค่ะในยุคนั้นหากย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟิล์มตรวจพบหัวใจรั่วระยะสุดท้ายมีคิวผ่าตัดในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเหล่าแฟนคลับแห่ตกใจกันหนักมากเลยทีเดียวล่าสุดฟิล์มเผยว่าเพราะติดงานละครเลยต้องเปลี่ยนแผนผ่าตัดซึ่งล็อกคิวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้โดยก่อนจะทำการผ่าตัดแพทย์ให้เตรียมตัวฝึกหายใจใหม่ให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองฟิล์มยอมรับว่ากังวลอยู่ไม่น้อยเพราะว่าไม่เคยผ่านการผ่าตัดมาก่อนแต่ด้วยเทคโนโลยีในการผ่าตัดแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นเลยไม่ต้องกรีดหน้าอกในการรักษาเหมือนเมื่อก่อนแต่ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นหลังผ่าตัดหนึ่งวันและฟื้นฟูร่างกายอีกสองสัปดาห์โดยเคลียร์งานทุกอย่างไว้ลงตัวเรียบร้อยแล้วและจะกลับมาทำงานได้อีกครั้งราวเดือนตุลาคมเดี๋ยวยังไงฟิล์มผ่าตัดแล้วจะนำมาอัปเดตอาการให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะคะยังไงก็ขอส่งกำลังใจไปให้ปลอดภัยนะ